สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake นะครับ วันนี้จะชวนทุกคนนะครับมาทำ อาหารหรือว่าขนมที่แบบในวันขี้เกียจของเรานะครับ ก็จะเป็นแซนด์วิชไข่นะครับ วิธีการทำเนี่ยไม่ยากเลยครับ นะแล้วก็ทานง่ายนะครับทำให้เด็กๆทานก็ได้ นะครับ ก่อนจะไปทำก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับเราก็มาหั่น นะครับ ขนมปัง ของเรา นะครับ ส่วนผสมนะครับหรือว่าท็อปปิ้งของผมก็จะมีมอสซาเรลล่าชีสผสมกับเชดดาร์ชีสนะครับ แฮมที่เหลือจากครั้งก่อนที่ทำพิซซ่า ไส้กรอกนะครับไส้กรอกก็เช่นกัน แล้วก็มีไข่ไก่นะครับ2ฟอง ผมใช้เบอร์2นะครับ ก็จะ ครับตีให้เหมือนไข่เจียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคจากนั้นก็มาตั้งกระทะนะครับถ้าใช้เนยก็ได้นะครับกลิ่นของตัวขนมปังชุบไข่หรือว่าแซนด์วิชไข่เราก็จะหอมมากขึ้นนะครับอันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าแทน นะครับ ทีนี้ก็รอให้ กระทะเขาร้อนขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็ ร้อนแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ร้อนมาก แต่ว่าใจเนี่ยร้อนกว่ากระทะอีกครับใส่ไปก่อน ไม่เป็นไรนะครับ โอเคแล้วก็ชุบไข่ลงไปเลยนะครับพลิกกลับด้าน เว้นระยะห่างนิดนึงนะครับไว้เราพับเนาะ ถ้าใคร รู้สึกว่ามันหนาไปเราจะสไลด์ให้บางกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าขนมปังเราก็ทำเองเนาะเราก็สไลด์ได้ตามขนาดตามต้องการเลย ส่วนตัวท็อปปิ้งเนี่ยก็แล้วแต่เราเลยโอเคจากนั้นนะครับพอเริ่มสุกนะครับผมจะพลิกกลับด้าน โอเค พลิกกลับด้านนะครับ แล้วก็จะพับเขานะครับพับขอบเขา ครับ อันนี้พับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็พับด้านข้าง ครับ โอเค จากนั้นผมก็จะใส่พวกท็อปปิ้งที่เราเตรียมไว้ ถ้าเป็นแฮมนะครับแบบแผ่นก็จะง่ายกว่า อันนี้พอดีเหลือจากครั้งที่แล้วเนาะก็เลยเสียดายของก็เลยเอามาใช้ในขนมปังแซนด์วิชต่อเลย ใส่ ก็ถ้าใส่ไส้เยอะก็จะปิดยากนิดนึงนะครับ โอเค จากนั้นก็ใส่ชีสนะครับ ถ้าเป็นชีสนะครับที่เป็นแบบสไลด์หรือว่าแบบแผ่นนะครับ เวลาเราพับก็จะง่าย ทีนี้เราก็จะพับนะครับสองด้านเข้าหากัน โอเค พอพับแล้วก็จากนั้นเดี๋ยวผมจะปิดฝานะครับ ให้ชีสเขาละลายนิดนึง ปิดไม่นานนะครับ เพราะว่าถ้านานไปเนี่ยเดี๋ยวข้างล่างของตัวขนมปังเขาจะไหม้เอา โอเค ได้แล้วนะครับ รวดเร็วนะครับ ในวันที่ขี้เกียจนะครับ หรือว่าคิดอะไรไม่ออกเนาะ ก็ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยแหละนะครับ แซนด์วิชไข่นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ กลิ่นหอม ก็เอาไว้ต่อยอดนะครับสำหรับตัวขนมปังแซนด์วิชเนาะเผื่อไว้เป็นไอเดียเป็นอาหารเช้าให้ลูกก็ได้ครับ เพราะว่าใช้เวลาทำไม่นานนะครับท็อปปิ้งก็แล้วแต่เราเลย เนาะก็เพิ่มคุณค่าไข่หรือใครจะใส่เพิ่มผักอะไรก็ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ลองทำดูนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ ผมจะทำขนมปัง ปังแพรนมหมีนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ